สวัสดีค่ะ ဂီၤလၢအဂ့ၤနီၤ วันนี้มากินอะไรนะ เมี่ยงปลานะคะ เป็นปลานิลนะคะ เขาให้ขนมจีนมา แต่ว่ากินแค่นี้พอแล้วแหละ นึกว่าจะต้มหมี่นะคะ ขี้เกียจต้ม อันนี้ก็ซื้อผักมาเพิ่มอีกด้วย แค่นี้พอแล้วเนาะ กินคนเดียวอะ เดี๋ยวไม่หมด မင်္ဂလာပါနော် อันนี้เราแกะดูนะคะ แกะไปที่เนาะ อันนี้เขาเผาเกลือนะคะ အဃိဝဲဒၣ်အံသၣ်နီၤ นี่เผาเกลือนะคะ ค่อยๆ แกะนะคะ เดี๋ยวโดนเนื้อ อยากกินมาหลายวันแล้วนะคะ เมื่อเช้าอาจารย์มีว่าหน่อย เจาะๆ เข้าไปนะคะ ใส่นี่ก่อนดีกว่า ใส่อะไรก่อนดี ปลาเหรอ ใส่ขนมจีนนะคะ จริงๆ ใส่เส้นหมี่ก็ได้นะคะ ไม่พอ ดูนุ่มมากเลย อันนี้ยังร้อนอยู่นะคะ ไปซื้อเพิ่งกลับมา อันนี้น้ำจิ้มอันนี้ ไม่ได้ซื้อ เขาไม่ได้แถมมานะคะ เขาแถมแบรนด์นี้ค่ะ แต่ว่าเราจะกินของเรานะคะ น้ำลายไหล เรายังไม่ได้กินเลยนะคะ แต่พอทีทอเลยนะ เราว่าเนี่ย กินกันนะคะ รสชาตินี่มาครบเลยค่ะ ทั้งเผ็ด ถ้ากลมกล่อมนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน น่าจะมีผักชีด้วยนะคะ น้ำจิ้มอันนี้เผ็ดมากเลยนะคะเนี่ย อร่อยอะ เนื้อนุ่มมากเลย นุ่มๆ เนื้อ เพราะมันร้อนอยู่นะคะ ถ้ามันเย็นมันจะออกแข็งๆ เนาะ เหมือนมันเซ็ตตัวแล้วค่ะ อันนี้มันนุ่ม ฟูๆ ถ้าใครที่ไม่ชอบกินผักนะ ลองกินเมนูนี้นะคะ กินผักเยอะจริงค่ะ ใส่ ยังไง เอาวิกลมอนเนาะ เอาแบบนั้น กับบ้าหวานเลยนะ เดี๋ยวน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยจ้ะนะ เอาวิเตอร์เนาะ อร่อยมากเลย แม้ว่าจะเผ็ดหน่อยแต่ว่าอร่อย ဒိၣ်ဒိၣ်နီၤ ဝံၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်နီၤ. ညၣ်ဖိနီၤ အီၣ်ဝံၣ်ဒိၣ်မးတၢ်ဂၤဒဲး. အဆၢနီၤ အစီစီယဲ อันนี้สดๆ ใหม่ๆ นี่หวานนะคะ เนื้อหวานมาก เนื้อหวานหวาน กินเสร็จแล้วนะคะ အီၣ်ဝံၤလံနီၤ ขอบคุณค่ะ တၢ်ဘျုးနီၤ บ๊ายบาย.